ช่วงนี้นะคะเราจะพูดถึงอาการปวดเรื้อรังค่ะ ซึ่งบางท่านนะคะอาจจะหาวิธีรักษาหลายวิธีแล้วไม่หายสักทีเป็นเพราะอะไรนะคะ ในช่วงนี้เราจะทราบคำตอบกันค่ะ ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริศวงศ์แพทย์ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะอาการปวดเรื้อรังนะคะ บางท่านอาจจะเป็นอยู่ เพราะว่าตอนนี้รักษาก็หลายวิธีแล้วไม่หายสักทีจนตอนนี้ท้อไปแล้วนะคะ อาจารย์
ครับ
เรียนถามคุณหมอสักนิดนึงค่ะว่าอาการปวดเรื้อรังคืออะไรคะ
อาการปวดเรื้อรัง ถ้าตามนิยามเนี่ยก็ต้องบอกว่าปวดเกินหกเดือน
ค่ะ อืม
นะครับ ไม่หายก็เรียกว่าปวดเรื้อรัง
ค่ะ
ซึ่งนิยามนี่ ฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่ เราเริ่มอย่างนี้ดีกว่าว่าความรู้สึกปวดคืออะไร
ค่ะ
บางคนบอกเมื่อยกับปวดเหมือนกันไหม
อืม
ทางการแพทย์เนี่ยเราถือว่าความรู้สึกไม่สบายตัว ความรู้สึกไม่สบาย อันใดอันหนึ่งที่คนเรารู้สึกแล้วมีลักษณะคล้ายกับว่ามันส่อไปถึงภาวะบาดเจ็บ หรือได้รับอันตราย อันนั้นคือความเจ็บปวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างสมมุติเราโดนกรดเนี่ยที่ผิวหนัง
อืม
ถ้าเป็นกรดกรดที่มันไม่ไม่เคืองมาก เป็นกรดมดเป็นอะไร เราไม่เจ็บเราคัน
ค่ะ
แต่ถ้ากรดเข้มข้นขึ้นกัดก็เป็นแผลเจ็บ
ค่ะ
เอ่อนั้นความระคายเคืองต่อ receptor อันเดียวกัน ก็ยังทำให้เกิดความรู้สึกปวดบ้างไม่ปวดบ้าง ไม่เจ็บบ้างไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นั้นพูดง่ายๆคือว่าถ้ามันมีความรู้สึกไม่สบายที่ตัวแล้วคล้ายกับว่าได้รับบาดเจ็บ
อืม
นั่นแหละคืออาการปวด
ปวด
ภาษาหมอเรียกปวดหมด ทีนี้ความปวดเนี่ยโดยเฉพาะปวดเรื้อรังเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความกังวลใจแล้วก็ความสับสนสูง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรา การ manage เรื่องนี้อันดับแรกต้องทำความเข้าใจก่อน
เข้าใจว่าอาการปวดนั้นเกิดมาจากอะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับ ตั้งหลักให้ดีก่อน
ค่ะ
ว่าความปวดเนี่ยจริงๆแล้วความปวดมีแค่ มีแค่สามอย่างครึ่ง
ยังไงบ้างคะ
สามอย่างครึ่งนะฮะคือสมมติว่าเราบอกว่าปวด
ค่ะ
ปวดเนี่ยมีสามอย่างครึ่งคือสามอย่างหลักกับอีกอย่างเล็กๆนิดเดียวนะครับ สามอย่างหลักเนี่ยก็คือว่า ปวด ปวดเฉพาะที่ แปลว่าเรามีแผลเรามีการซ้นการอักเสบที่ไหน
อืม ค่ะ
ปลายประสาทที่อยู่บริเวณนั้นก็จะรายงานสัญญาณประสาทขึ้นไปที่สมองสมองก็จะรับรู้ว่าอ้อปวด
ปวดตรงนั้น
ปวดตรงนั้นเช่นมีแผลที่นิ้วชี้มือซ้ายอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ ถ้าหากว่าบางทีสมองรับรู้ความปวดละ
อืม
แต่ว่าด้วยกลไกของสมองเองเนี่ยบางครั้ง มันมีสาเหตุอยู่จริงแต่ว่าการรับรู้อาจจะรับรู้ไม่ตรง หมายความว่าเหมือนอย่างคนที่เส้นเลือดหัวใจตีบบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
เส้นเลือดหัวใจตีบแล้ว ไม่ปวดตรงหัวใจแต่ว่าอาจจะรู้สึกปวดขากรรไกรกรามข้างซ้ายหัวไหล่ข้างซ้าย
อืม
คนที่ถุงน้ำดีอักเสบ
ค่ะ
อาจจะปวดออกไปสะบักหลัง
อืม
ข้างขวา
ค่ะ
ทั้งที่ตรงนั้นไม่ใช่ตำแหน่งถุงน้ำดีโดยตรง
ใช่ค่ะ
หรือว่าอย่างคนที่ปวด ไส้ติ่งอักเสบระยะเริ่มเริ่มเป็น
ค่ะ
บางทียังไม่ปวดท้องน้อยข้างขวาแต่ปวดลิ้นปี่ก่อน เหล่านี้เป็นไปได้ก็คือว่ามีสัญญาณความเจ็บปวดแต่ว่ามันถูก
ค่ะ
refer คือมันถูกถ่ายทอดไปรู้สึกที่อื่น แทนที่จะเป็น local เป็นเฉพาะที่
ค่ะ
ส่วนอันที่สามนี่แย่สุดก็คือว่ามันมี สิ่งที่เราเรียกว่า central pain
อืม
แปลว่าสมองเนี่ยเป็นตัวรับรู้ความเจ็บปวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าคนเราสลบหรือหลับเนี่ยก็ผ่าตัดได้
อืม ค่ะ
แสดงว่าถ้าสมองไม่รับรู้ไม่แปลผลก็ไม่เจ็บ
ไม่ปวดค่ะ
เคยได้ยินเรื่องของคนที่ไปสงครามถูกยิงขายังวิ่งได้
ค่ะ
ไม่เจ็บ เพราะว่าตื่นเต้นเพราะว่ากลัวตายไม่เจ็บ
สมองไม่ได้สั่งให้ปวดเงี้ยเหรอคะ
ไฟไหม้สามารถแบกของหนักรถรถไหลลงเนินสามารถวิ่งเข้าไปขวางได้เพราะลูกเล็กอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือ การรับรู้ความเจ็บปวดของคนเราเนี่ยมันถูกรับรู้ให้มาก รู้ให้เยอะรู้ให้ไวก็ได้
อืม
รู้ให้น้อยลงก็ได้เวลาเครียดเวลาซึมเศร้า
อืม
ปวดนิดเดียวมีแผลนิดเดียวปวดมากกว่าธรรมดาก็ได้
ค่ะ
ทีนี้ เวลาคนที่มีอาการปวดทางร่างกายไม่ว่าจะข้อไหล่อักเสบเอ็นเข่าอักเสบเรื้อรังเป็นอะไรก็ตามรักษาอยู่
ค่ะ
สองสาม อาทิตย์ไม่หายบางครั้งมันจะเริ่มเกิดความไวของระบบประสาทส่วนกลางขึ้นเพราะว่ามันรับสัญญาณความเจ็บปวดเนี่ยเข้าไปอยู่ตลอดเวลา เข้าไปเรื่อยๆมันเกิดความไวบางคนเรียกว่าเป็น pain memory ก็ได้ก็คือว่าปวดจนจำแล้ว
จดจำความเจ็บปวด ค่ะ
ทีหลังเนี่ยมีความปวดเข้าไปสักบาทหนึ่งก็รู้สึกสักห้าบาทสิบบาทก็ได้
อืม
บางครั้งปวดเนี่ยมันปวดเฉพาะที่แต่ความรู้สึกแหมมันปวดแบบ
ปวดดูดูเยอะมากเลย
เป็นวงกว้างไปหมดเลยก็ได้เขาเรียกว่าเป็น distortion หรือ amplification ของ pain
อ่ะแล้วแบบนี้คือ
นะ
<coughs> มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
คือความปวดเนี่ยในโลกนี้มีแค่สามอย่างครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปกลัวว่าเราจะหาความปวดไม่เจอ
ค่ะ
คือความปวดเนี่ยไม่ใช่ของที่ ไม่มีขอบเขต
อืม
ความปวดเนี่ยมันอยู่ในเนี้ย อีกอย่างที่บอกว่าอีกเศษหนึ่งส่วนสองคือปวดโรคจิต นะ คือ
คือ
ปวดปวดแบบ เป็นเป็นอาการหลอกอะ อย่างที่บางคนว่าปวดเป็นเพราะคิดมากหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างนั้นอะ
และในเรื่องของอันตรายของการปวดหรือว่าระดับความปวดแบบนี้ มันจะส่งผลยังไงกับสุขภาพบ้างคะ
ทีนี้ อ่า พอเข้าใจเรื่องความปวดว่าความปวดหนีไปไหนไม่ได้อยู่ในนี้แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่คนไข้มีอาการปวดมาหาหมอหมอก็ต้องดูก่อนว่า มีสาเหตุเฉพาะที่ที่อธิบายได้ไหม หรือมีสาเหตุที่ไกลออกไปแต่กระจายมาปวดแถวๆที่คนไข้เขาบ่นนั้นได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีต้องแก้พวกนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการปวดผิดสังเกตเช่นตรวจดูตรงนี้น่าจะปวดสักกลางๆนะทำไมปวดแรงทนไม่ไหว
อืม ค่ะ
มีอย่างนี้ไหม
อืม
มีอะไรก็ manage ไปตามนั้นไอ้ตัวที่มาทำให้มี local pain ได้นี่ก็เยอะแยะไปหมดคือเนื้อเยื่อในร่างกายเราเนี่ย มีแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สามารถรับรู้ความเจ็บปวดได้อะ คือไอ้ที่ไม่รับความเจ็บปวดนี่น้อยมากอย่างเช่นผมเล็บ ฟันชั้นนอก พอลึกเข้าไปในฟันก็เจ็บได้อย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อเนี่ยมันเจ็บได้เยอะมากเลย ก็ต้องไปไล่หานะครับว่าอะไร
ค่ะ แล้วแบบนี้วงจรของในเรื่องของอาการปวดมันจะมีวงจรยังไงบ้างคะพอเขาปวดปุ๊บเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเขาปวดเพราะอะไร
ครับใช่ครับพอปวดก็ต้องคิดว่าปวดเพราะอะไรเป็นธรรมดา
ค่ะ
แล้วบางครั้งมันจะเกิดวงจรอุบาทนะครับ
ค่ะ
เอาแบบอุบาท อุบาทน้อยก่อนความปวดที่ไม่หายนะครับ ที่มันวนเวียนไม่หายเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าพอปวดปุ๊บ นะครับปวดปุ๊บมันจะเกิดอะไรครับเกิดการพักครับไม่อยากขยับไม่อยากใช้ส่วนนั้น
อืม
จะเกิดการอ่อนแรง ของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องบางทีถึงแม้ไม่พักแต่ความนี้สามารถทำได้ใครเคยปวดข้อเข่าจะเห็นว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ลีบ
อ
ใครเคยปืวดไหล่กล้ามเนื้อชั้นในมันจะปวดหลังก็เหมือนกัน
ม
คือถึงแม้ไม่พักนะก็มีอันนี้ด้วยนะแต่สองเด้ง
อ่อนแรงไปเลย
พออ่อนแรงลง stability ของระบบร่างกายที่จะเอาอยู่อ่ะ
อืม
มันไปเจอกับการใช้งาน ปกติก็ต้องเกิดเจ็บขึ้นมาเกิดบาดเจ็บ เพราะว่าของดีๆใช้ยังปวดเลย อ่อนแรงกว่าเดิม
อืม
downgrade ลงมาแล้วเจออย่างนี้ก็ต้องมันก็เลยวนอย่างนี้ นี่คืออย่างง่ายนะครับ
แล้วแบบนี้คือพอเราเจออาการปวดแบบนี้ปวดซ้ำๆซ้ำๆที่เดิมไปในระยะเวลานานๆเป็นปวดเรื้อรังแล้วเราจะรักษายังไงอะคะคุณหมอในเมื่อมันปวดวนไปแบบนี้
ก็ต้องพยายามหมุน หมุนหมุนอย่างนี้ก็ต้องหมุนย้อนกลับ
ค่ะ
หมุนย้อนกลับก็ต้องบอกว่าอ๋อ ก็ต้องให้ exercise ก่อน exercise พอ exercise เสร็จปุ๊บ ย้อนกลับมาเราก็ฟื้นฟูเนื้อเยื่อให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
จะเห็นว่า exercise นี่สำคัญมากเพราะถ้าไม่ exercise พวกนี้ยังไงก็ไม่ดีขึ้นจะกินยาทายาฉีดยา
ค่ะ อืม
อบด้วยไฟฟ้าคลื่นแสงอะไรมันก็ไม่ค่อยจะดีขึ้น
ก็ไม่แข็งแรงขึ้น
ก็ต้อง exercise แต่ exercise เนี่ยต้องทำในวงเล็บที่ว่าทำให้พอดีแข็งแรงขึ้นแต่ว่าอย่าทำให้มันเด้งไปทางนี้นะย้อนศรไม่ต้องการ
อืม อ่า
แล้วแข็งแรงเสร็จแล้วจึง function function ก็เกิดความมั่นใจ ความปวดก็จะเกิดห่างลงถูกไหมครับเพราะว่ามันแข็งแรงขึ้นแล้วความปวด
อืม
มันก็จะลดลงเพราะความปวดลดลงใช้งานมากๆขึ้นก็เป็นเอ็กซ์ไซส์เป็นในตัวมันจะหมุนกลับ
อืม
คือมันหมุนลงเราก็หมุนขึ้น
ค่ะ
เหมือนถอนตะปูเกลียว
และอย่างในเรื่องของการเอ็กซ์ไซส์แบบนี้นะคะ คืออย่างที่คุณหมอบอกว่าต้องเอ็กซ์ไซส์ในระดับที่ให้มันแข็งแรงขึ้นไม่ใช่ให้ปวดขึ้น
ครับ
เขาควรจะเอ็กซ์ไซส์ยังไง ซึ่งแต่ละคนก็จะมีอาการปวดเรื้อรังที่แตกต่างกันไปด้วย
ก็ขึ้นกับว่าเป็นปัญหาอะไรปวดคอปวดไหล่ ปวดหลังส่วนล่างหลังเอวปวดเข่า
ค่ะ
พวกนี้เป็น common pain
อืม
กล้ามเนื้อหลังเราเนี่ยคือคือถ้าเราดูกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับนี่มองด้านข้างนะครับกระดูกสันหลัง
ค่ะ
กระดูกสันหลังเนี่ยมันจะ มันจะต่อกันเป็นรูปคล้ายๆอย่างนี้ ไปเรื่อยๆอ่าเขียนทางนี้ไม่ถนัดอ่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นหมอนรองกระดูกตึ๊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 กนะฮะ
เหมือนจิ๊กซอว์เลยนะเหมือนรูปร่างของจิ๊กซอว์
ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
หมอนรองกระดูกทีนี้ กล้ามเนื้อเนี่ย กระดูกสันหลังเนี่ยถ้าหากไม่มีกล้ามเนื้อประคองเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ เหมือนกับงูเนี่ยมันต้องนอนที่พื้น
อืม
ถ้างูจะเป็นแบบงูจงอาง ชันตัวขึ้นเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อตัวมัน
เยอะ
บีบบังคับแล้วก็เลี้ยงตัว
ค่ะ
แปลว่ากล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเนี่ยรอบๆนี้จะต้อง active ทีนี้ กล้ามเนื้อถ้าเรามองเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อกลุ่มยาวๆมันยาวอย่างนี้เลยยาวจากบนไปล่างพวกนี้มันเป็นตัวประคับตัวบังคับการเคลื่อนไหวมันดึงให้เลี้ยวไปเลี้ยวมา
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีกล้ามเนื้อเล็กๆสำคัญกว่าคือมันยึดอยู่แถวๆนี้ครับยึดอยู่แถวแถวสั้นๆระหว่างนี้
อืม
เวลาคนปวดหลังกล้ามเนื้อชั้นลึกที่เป็นตัวยึดยึดความมั่นคงใกล้ๆเนี่ย พวกนี้จะหยุดทำงาน
อ
แล้วก็
ื ม
บ่อยครั้งถ้าไม่ฝึกมันจะไม่กลับมาทำงานพอมันไม่ทำงานปุ๊บความมั่นคงในระดับนี้ก็จะเลวลง
เหมือนเสียสมดุลไปแบบนี้ไหมคะ
ก็พูดได้ว่าเสียสมดุลเป็นเป็นภาวะเสียสมดุลที่พบบ่อยที่สุดในคนไข้หลังก็คือว่ากล้ามเนื้อชั้นลึก
อืม
ของหลังกับกล้ามเนื้อชั้นลึกของท้องที่เรียกว่าเป็นคอของมันจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันมันทำงานเร็วลงจากการปวดหลังหนักๆหนึ่งครั้ง
อืม
จากนั้นทำให้มันเป็นแบบจุดอ่อน เพราะว่าไม่ค่อยแน่นแล้วเอาไม่ค่อยอยู่แล้วพอไปทำกิจกรรมที่เอื้อมชะโงกหรืออะไรมันก็เจ็บๆกลับมาเรื่อยๆ
ก็จะทำไม่ได้ค่ะ
พอเจ็บไอ้นี่ก็ยิ่งขาดทุนเหมือนจนเจ็บจนเจ็บจนเจ็บ
มันก็จะวนไปแบบนี้
วนอยู่อย่างนี้ทีนี้ถ้าคนคนปวดเข่า
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างอย่างหัวเข่าเนี่ยครับสมมติเราเรามองอันนี้ขาหนีบนะ
ค่ะ
อันนี้หัวเข่า กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าขาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ที่หนึ่งคือตรงนี้ครับ เป็นเป็นกล้ามเนื้อหน้าขาจริงๆเป็นก้อนใหญ่นะเป็นรูปอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อหน้าขาแต่ว่าในส่วนนี้มันมีชื่อชื่อกล้ามเนื้อ วี เอ็ม โอ มันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ติดข้อ
ค่ะ
แล้วมันมีหน้าที่ไปกระชับข้อให้ ให้มั่นคงเพราะข้อเข่าเนี่ยมันก็คือกระดูกชนกระดูก
อืม
ถ้ากระดูกชนกระดูกเนี่ยแล้วคุณกระโดดลงมาเนี่ยถามว่าทำไมมันไม่ดุ้งไปอย่างนี้
อืม
เอ็นมันรัดไว้
ค่ะ
เอ็นที่รัดหัวเข่าเราเนี่ยมีหลายเส้นแต่รวมแต่ละเส้นเนี่ยรับแรงได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเอง
อืม
ทีนี้เรากระแทกลงมาแบบนี้แล้วมันอย่างนี้เนี่ย จริงๆมันอยู่ได้ไม่ไม่กระชากจนเอ็นมันขาดหรือว่าอะไรเพราะกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยกล้ามเนื้อพวกนี้ต้องทำงานเร็วนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องทำงานให้ทันเวลาจริงๆมันต้องสมองเนี่ยระบบประสาทส่วนกลางต้องไวคือกระโดดขึ้นก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องกระแทกต้องเตรียมรับตั้งแต่อย่างนั้นถูกไหม
ก็กล้ามเนื้อก็ต้องประประคองไว้
ต้องชะลอทีนี้พอพอปวดเข่าใครก็ตามที่เคยบาดเจ็บที่เข่าหรือเข่าอักเสบ
อืม
จะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อนี้จะรีบเร็วมากเลยครับ อู้ สองอาทิตย์นี่ฟีบลงไปเลย
อืม ค่ะ
พอไอ้นี่ไม่ดีปุ๊บความมั่นคงก็ไม่พอจริงๆกล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีมัดนี้ตัวเดียวที่สำคัญแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เราพร่องเห็นได้บ่อย
อืม ค่ะ
กล้ามเนื้อนี้หน้าขากล้ามเนื้อหลังขาเนี่ยมันจะต้องทำงานเข้าคู่กัน
อืม
เพื่อจะเหมือนกับว่าล็อกความมั่นคงของข้อเข่าให้ให้พอดีความมั่นคงของข้อเข่าไม่ดีเวลาใช้เข่าปุ๊บ
อืม
ความเครียดที่เกิดกับเอ็นและหมอนรองข้อข้างในก็เยอะมันก็วนเวียนเจ็บจนเจ็บจนเจ็บจนอย่างเงี้ย
อืม คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะคะ <coughs> ว่าการปวดเรื้อรังสามารถที่จะจัดการได้ค่ะ เพียงแค่เราต้องมี coaching ที่ดีนะคะ คือต้องมีโค้ชที่ดีไปปรึกษาคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟู แล้วก็ปฏิบัติตามด้วย คือบางท่านอาจจะไม่ปฏิบัติตามนะคะ ก็อาจจะทำให้ผลต่างๆที่จะได้รับที่จะดีขึ้น ก็อาจจะไม่ได้เป็นตามที่คุณหมอบอก เราก็ต้องปฏิบัติตามด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ